แตนแตนแตนแต่แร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 นกรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้ กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเอง หมายความว่าอย่างไร สวัสดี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 เพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทางทั่วทุกสถานถิ่นที่ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุดก็คืออาชีพทำนา เพราะว่า ทุกคน ก็รับประทานข้าวทั้งนั้น พามาดูนา เกี่ยวหมดแล้วเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เหลือฟางนิดหน่อย ทำไมล่ะ ก็มีคนมาขอซื้อทำตาปริบปริบ ฟางก็มีประโยชน์ ขายเท่าไหร่5 ไร่ก็500 บาท ไร่ละ100บ่ ข้าวเราน่ะมันมี ความดีเยี่ยมตรงที่เราไม่ได้เล่นยาฆ่าหญ้านี่มันสุดยอด กันแล้วทำไมไม่อัดเองยังไม่มีที่เก็บปีหน้าเราคิดว่า จะเอาเองดีกว่า ตรงนี้ ที่มันลดที่สุดเนี่ย ปีนี้ลดมากได้เท่าไหร่ เมื่อปีที่แล้วได้7กระสอบปุ๋ยครึ่งเนี่ยแปลงนี้ แปลงทางทิศตะวันตกของเรา ตรงนี้ ลดมากเลย ลดไป1กระสอบปุ๋ยขึ้นครึ่ง มันได้6เมื่อปีที่แล้วได้7กระสอบปุ๋ยครึ่ง แต่ปีนี้สรุปไปแล้ว ตรงนี้ลดนะ มาดูแปลงตรงนี้ที่เราดันปีที่แล้ว ปิดคะนาที่เราทำคลิปตรงนี้ แปลงติดกันนี่แหละ เนี่ยตรงนี้ ไม่เคยเพิ่มเลย เนี่ย มันได้เพราะ เราปิดคะนาตรงนี้ละปิดทั้งรถทั้งคนนี่แหละมาช่วย ปิดคะนาถึงได้ตรงนี้ได้เท่าไหร่ล่ะที่เพิ่ม ตัวนี้ประมาณ2งานกว่าๆเนี่ยแปลงนี้ ตรงนี้ น่าจะไม่ถึง3งานนะ เกือบถึง3งาน มันได้เท่าไหร่ล่ะมันได้12กระสอบปุ๋ยซึ่งไม่เคยได้เลยในที่เราทำมา บ่แมน ไอตัวนี้ลดแต่ตัวนี้เพิ่ม และไอตัวนั้นน่ะ ฟังทางนู้นที่เราจะไปดันน่ะตรงนั้นเลย เราตัด3ครั้งตรงนั้น คิดว่าต้องดันให้มันเสมอ ตรงนั้น แปลงตรงนั้นน่ะมันได้14มันไม่เคยได้เลย14มาถัดมาแปลงตรงนั้น แปลงตรงนั้นได้ยังไงปีนี้น่ะมันได้16ย่า ได้ก็เพราะว่า ขนาดตัวเนี้ยที่เรา ปิดนี่แหละ นะฮะสรุปไปแล้วยังไงปีนี้ สรุปไปแล้วปีนี้นะเราได้ มากกว่าปีที่แล้ว13กระสอบปุ๋ย นาดอนกับข้าวพอเพียงเราก็ได้ปลากินอย่าง เต็มอิ่มได้แจกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ถือว่าสุดยอดแล้ว วันนี้เรามารายงานนะ ปีหน้าล่ะ ปีหน้าคิดว่าถ้าเราดันตรงนั้นนี่เราจะทำให้มันเพิ่มขึ้นกว่านี้ ต้องติดตามนะว่ามันจริงหรือไม่ ถ้าเราดันตรงนั้นต่ำประมาณสัก30 เซนนี่ นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ถ้าต่ำ30 เซนแล้ว มันน่าจะได้เพิ่ม ในความคิดแต่ความเป็นจริงแล้วไม่รู้มันเป็นแบบไหน อ้าวท่านผู้ชมต้องคอยติดตามนะครับขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามของเรา ข้าวนาดอน นาดอนกับข้าว พอเพียง ได้เกินกว่าปีที่แล้ว13 กระสอบปีหน้าจะเอาให้มากกว่านี้ไม่รู้ว่าทำได้ไม่ได้ท่านผู้ชมต้องติดตามขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ช่องสัญญาสุริยัน รายงานจากนาดอน นะจ๊ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่ฟางก็มีราคานะคะ ปีหน้าทำเอาเองดีกว่า จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า รายงานจากนาดอนจ้า